บอกชื่อนามสกุลครับ
ถมทองแสงจันทร์ค่ะ
อ่าปัญหาชีวิตคืออะไร
ถม ก็หนี้สินเยอะนานหลายปีแล้วเป็นยี่สิบปีแล้วก็ยังไม่
หนี้สิน
จ้ะ
สุขภาพมีเปล่า
สุขภาพมันมันก็เนี่ยเวลานั่งมันก็
อ่าปวดแข้งปวดขาตามภาษา
จ้ะ จ้ะ แล้วก็ แล้วก็แท้งอ่ะ
แท้งสองหลวงพ่อ
อ่าเหตุจากแท้งหนี้สินก็คือไม่ได้ทำงานอยู่แล้วใช่ไหม
แล้วก็บอกให้เขาไปทำหนึ่ง
ก็ก็
อ่า
ก็ทำมันแหละค่ะหลวงพ่อทำแล้วมันไม่ได้ดีก็เลยเป็นหนี้ติดตัวมา
อ่าอ่าอ่างี้ตั้งใจฟังให้ดีณเวลาเนี้ยไปทำเองสองคนและแนะนำอีกหนึ่งคน
ลูกไม่ได้ทำนะคะเขาหลุดอ่ะเขาคือท้องแล้ว
หลุดเองอ๋อหลุดเองไม่ได้ตั้งใจเลย
ไม่ได้ตั้งใจค่ะ
หลุดเองหลุดสองหลุด
แล้วก็กุมารสองครับ
หนึ่งแนะนำ และกุมารสอง
กุมารนี่เหมือนเขาให้ให้ขวดเล็ก
อ่ะเดี๋ยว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 
มีขันไหม
ๆไม่มีค่ะ
อ่าทั้งหมดสองหลุดไปเองใช่ไหม
ค่ะแล้วแล้วก็ที่ที่เขามาขอร้องให้บอกเรื่องหมออะ ดวงหนึ่ง เกี่ยวไหมเขามาขอร้องให้ให้แนะนำให้บอกทีว่าเออหมอไหนทำ
ไม่เรื่องแนะนำก็ส่วนแนะนำของ
อ๋อแนะนำ แนะนำส่วนแนะนำ
ของเธอเองมีสองคนที่หลุดมาใช่ไหม
สองค่ะ ค่ะ
อ่าสองคนที่หลุดเอง แล้วก็อีกคนหนึ่งมาขอคำแนะนำ
มีส่วนอยู่แล้วแม่
ค่ะ
ว่าให้ไปทำแท้งที่ไหน
ค่ะ
แล้วก็ไปบอกเขาหนึ่งคน
เขาขอร้องสองเที่ยวสามเที่ยว
อ่าไม่เป็นไรแล้วกุมารมีสองใช่ไหม
กุมารเขาให้เล็กๆมาแต่จำไม่ได้แล้วมัน
อ่ากุมารเล็กๆไม่แน่ใจ
สามสิบปีแล้วอะ
สรุปแล้วเท่าที่ประเมินดูก็มีอยู่ห้าดวงวิญญาณทำให้เป็นหนี้สินปวดแข้งปวดขาชีวิตไม่มีความสุข อะไรเป็นสาเหตุ
ถามก่อนนะท่านเอ๋ย กุมารเลยนั่นแหละหนอ มีตอนนี้มีอยู่หรือเปล่าพอ หรือกระไรหนออยู่ที่ไหนกันเล่าเอ่ย
ไม่ม
ไม่รู้ไว้ตรงไหนแล้ว
ีไม่รู้นานแล้วเขาสามสิบสี่สิบปีแล้วค่ะ
คือ
คือคือเขา
รับมาหมดอะแต่ว่าไปวางไว้ก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแล้ว
ไม่ ใช่เพราะว่าเป็นเล็กๆอะใครเขาให้มาก็ยังไม่รู้
อ่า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  คือ
มันเลือนลางสิท่านเอ๋ย จึงถามเลยให้แน่ใจนั่นแหละหนา
ไม่รู้เรื่องแล้วล่ะว่าเอามาจากที่ไหนสามสิบปีแล้ว
เคยเห็นแต่ก่อนค่ะ องค์แค่นี้หนาใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอาแค่นี้มีวิญญาณอยู่หรือเปล่า
ตอนนี้มันเลือนลางแหละท่านเอ๋ย ไม่แน่ชัดเลยนั่นแหละหนอ อาจจะหลุดไปแล้วแหละพอ นั่นแหละหนอทำบุญไปก่อนเอ๋ย
อ่าอ่าอ่าอย่างนั้นก็เอาเฉพาะที่เห็นชัดก็คือ ที่หลุดไปสองคนและแนะนำหนึ่งคนเป็นสามดวงวิญญาณ
สามดวงวิญญาณน่ะท่านเอ๋ย สี่สิบห้าวันเลยนั่นแหละหนอ
สี่สิบห้าวันทำได้หรือเปล่า
ได้ค่ะ
หญิงหรือชายกันเล่าพอ
ไม่รู้เรื่องเลยอะ
ไม่รู้เลยเพราะยังเด็กเล็กน้อยอ่า
มันก็ตกมาสามสิบ
ชายหนึ่งหนอ หญิงสองท่านเอ๋ย
อ้าว แล้วจ่ายเลยไหม
บวชเลยอะค่ะ
บวชเลยบวชให้เลยทีนี้ก็ชื่อ กินอาหาร
มาก็ได้ค่ะ แล้วแล้วแล้วที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขคือผู้หญิงหรือผู้ชายอะ
อ้าวเธอชื่ออะไรบอกมาก่อน
ที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขอะ
เอา ก็เป็นหญิงกับเป็นชายไง
เธอที่หลุดไปสองคนเป็นหญิงกับเป็นชาย
ค่ะ
ชื่ออะไร
ชื่ออังสุมาริน
โอ้ โคตรเวอร์เลย
โคตรเวอร์คืออะไรคะโคตรเวอร์
อ่ะ มันเป็นมันเป็นสุดอลังการแห่งชื่อ
เหรอ
เออ
นี่ชื่ออลังการเหรอคะ
สุมาลีสุมาสุมาลินเหรอ
อังสุมาริน
อังสุมาลินหลวงพ่อ
อังสุมาลินเหมือนอ่าอ่าอ่าโอเค อีกคนหนึ่งโกโบริเปล่า
อีกคนนึงเป็นผู้ชายไม่ใช่ค่ะ
ชื่ออะไร
เห็นไหมหนูดื้อมากหลวงตาหนูลืมเลยตั้งชื่อมาดๆโมโห
อ่ะ อ่าใจเย็นใจเย็นี ไม่ละ อ่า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 
ลืมแล้วอังสุมารินกับ ลืมเลย
อาจจะเย็นเย็น
อังสุมารินเมื่อกี้ปู่บอกอะไรวะ เตรียมมาอย่างดีเลยลืมเลย
อ่าอ่าอ่า
อ๋อ ชื่อสุชาติค่ะ
เออง่ายๆสุดชาติตามนี้
และอีกคนเป็นผู้หญิงนะหลวงตา
เด็กแนะนำเหรอ
ใช่ค่ะศรีสุดาค่ะ
เด็ก ศรีสุดา
ค่ะ
เขามาขอร้องให้บอกทำไมต้องต้องบอกด้วย
อ๋อ อ่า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 สามคนทำอะไรให้เป็นหนี้สินหรือเปล่า
ทำค่ะหลวงตา
อันนี้นี่เขาทำเธอทุกอย่างปวดแข้งปวดขาด้วยเปล่า
ค่ะ
ทำมากี่ปี
ตลอดยี่สิบแล้วมั้งหลวงตา
โอ้โห
ยี่สิบปีเหรอ
เลยค่ะหลวงพ่อ หลวงพ่อเชื่อไหมตอนนั้นน่ะคิดฆ่าตัวตายทั้งบ้านเลยอะ
อ่า อ่าเขาอะไม่ได้ตั้งใจฆ่าเธอเธอหลุดเองเธอทำไมไปทำเขา
คือ หมดเลยทุกอย่างเลยอะ รู้ไหมว่าตอนนั้นจะฆ่าตัวตายสี่ห้าชีวิตอะ
หลวงตา หนูยังไม่เท่าไหร่หรอกไอเด็กที่แนะนำนั่นแหละแรงกว่าหนูอีก
อ๋อเด็กเส้นมันหนักกว่าใช่ไหม
ใช่
อ่า ไอ้ศรีสุดา
ใช่หลวงตา
มันลุยตลอดเหรอ
อืม
อ่าอ่าอ่า
แต่พอฟังฟังด้วยเหตุผลฟังกันแล้วมันก็น่าสงสารเขานะ
เออ
ใช่ไหมถ้าไม่ไปบอกไม่ไปเสือกเรื่องคนอื่นน่ะ
อันนี้เป็นหมอเหรอ
คือไม่ใช่ค่ะคือเขามาหลายหนนะแล้วเขาบอกว่า
ใช่
สงสารทำไมไม่สงสารเองช่วยหน่อยเองช่วยหน่อยอะไร
อ่าดีสมน้ำหน้าไปยุ่งเรื่องชาวบ้าน
เอ็นดูเขาจน
ก็
เขา
เราตาย
ก็ไม่เอา
รับมายี่สิบปีแล้วไอ้ศรีสุดา
ภาษาวัยรุ่นบอกว่าเผือก
เผือกเหรออ๋อมันเผือกใช่ไหม
ว่าเผือก
ตอนนั้น
หนูได้ยินวัยรุ่นพูดแบบเผือก
อ๋อเผือก
ตอนนั้น
ตัวเองอย่าเผือก
เนี่ยเนี่ยชอบไปจ้อแจ๊ะ
ตอนนั้น ตอนนั้นเสียเรื่องไล่ไปแล้วด้วยอะ
อ่าอ่าอ่า ง่ายๆกินอะไรเลย จะได้ไปจบ
กินค่ะ
อ่า
กินขนมเยอะๆนะหลวงตา
เอาไม่เอา
ข้าวก่อน
กินเค้กมาด้วยข้าวก็กินค่ะแต่ชอบขนมมากกว่าข้าว
ข้าวก่อนเหรอ
ข้าวกินเมื่อไหร่ก็ได้หลวงตา ข้าวผัดกะเพราก็ได้นะคะข้าวผัดข้าวผัดก็ได้ค่ะสุกี้ก็ได้ค่ะต้มยำก็ได้ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ค่ะหมูก็ได้ไก่ก็ได้อะไรก็ได้ที่มันสุกแล้วอะค่ะ
จบอ่า ขนมน้ำ
น้ำก็ได้ค่ะน้ำปั่นผลไม้อะไรก็ได้หมดหลวงตา น้ำเปล่า น้ำแดง น้ำเขียว น้ำโค้ก น้ำเป๊ปซี่ค่ะ
อ่าเสื้อผ้า
เซเว่นง่าย
ค่ะ เสื้อผ้าค่ะหลวงตา ผู้หญิงสองคนนะ
เออ
เอากางเกงเหมือนกันเลยค่ะหลวงตา
เออ
กางเกงทั่วไปที่เด็กทั่วไปใส่นั่นแหละค่ะหลวงตา
ได้
อ่า แล้วก็ชุดผู้ชายหนึ่งคนค่ะ
ตามด้วย ปล่อยสัตว์
ไปค่ะ ปล่อยหอยขมสามโล ปลาหมอห้าตัว กบสามตัวพอแล้วค่ะ
ดีมาก สังฆทานหนึ่งชุด
สังฆทานหนึ่งชุดค่ะ
อ้าว ทีนี้เขาก็บวชให้
อังสุมารินค่ะ
หอยขมสามโล
อังสุมาลินเขาบวชให้แล้ว สี่สิบห้า วัน
ไปค่ะ
ลด
ลดระดับลงค่ะ
ลดระดับลง
ค่ะ
บอกศรีสุดาด้วย
ค่ะ
ถอนกำลังออกก่อน
ค่ะ
จะได้
แต่ต้องควบคุมพฤติกรรมด้วยนะคะ
อ๋อ ยังต้องอยู่ในการดูแล
โอ้ตั้งใจ
ค่ะ
อ่า
ตั้งใจค่ะจะบวชที่นี่
พูดมากไม่ได้ ไม่ได้ไปก็เหมือนเดิม
พูดมากเหมือนคะแนนตกนะ
คะแนนตกเหรอ
คิดมากก็คะแนนตก
เออ เอออ่ะ
ถ้านั้นอยากให้ระดับคะแนนตกก็คืออย่าพูดมากและอย่าคิดมาก
ยิบ เออ ตามนี้
ค่ะ
เตือนเป็นครั้งที่หนึ่ง
เดี๋ยวครั้งที่หนึ่ง
อ่า
ครั้งที่สองจะรู้สึกเจ็บปวดนะทีเนี้ยเดี๋ยวจะไม่สบายเอานะ
จะไม่สบายนะ
อ่า
ขอดูแลร่างกายให้แข็งแรงนะตั้งใจดูแล
อ่าอ่าอ่าตอนนี้ถอนกำลังอยู่ เอาฟังแค่นี้แหละ อย่าไปพูดเลย เข้าใจไหม สงบสติอารมณ์ไว้ แล้วก็ตั้งใจทำให้เขา แล้วก็จะได้หมดปัญหา ทุกอย่างจะดีขึ้น ตามนี้
สังฆทานหนึ่งชุดป่ะครับหลวงพ่อ
ฮะ
สังฆทานหนึ่งชุด
สังฆทานหนึ่งชุด อ่า ไปได้
จ้ะ
อังสุมาลินสุชาติศรีสุดา จบ
เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนค่ะ
ปัญหาคืออะไรอีกอะ
อังสุมาลีนี่มันเวอร์ยังไงเหรอคะ
มันดูแบบ มันอลังการไปหน่อยนึง
เหรอ
เออ อ่ะ ไม่เป็นไร ขอให้เธอไปเกิดในตระกูลอลังการแล้วกัน
ได้ค่ะ
ดูเป็นผู้ดี
เอาบ้านร้อยล้านเลยนะ
อ่า อ่ะ อย่างนั้นเลย ตามนี้เป็นนางเอกไปเลย
ถ้าบ้านร้อยล้านนี่มันจะสวยไหมหลวงตา
ก็ถือว่าถ้ามีบุญก็ไปอยู่แล้วกัน จิตใจให้มันดีงามแล้วกัน ตามนี้ชื่อมันจะเป็นอะไรก็ได้ ให้นิสัยดี
อืม
จิตใจดีเข้าใจยัง
จ้ะ
อังสุมาลินโชคดีไป
ขอให้เกิดที่ดีนะจ๊ะ
จ้ะ
ไปได้
ก็ยังคาใจอยู่เนี่ย
ว่าอะไรอีกอะ
อังสุมารินเนี่ย
เออ
มันเวอร์ตรงไหน
มันดูเหมือนนางฟ้าไงเข้าใจเปล่า
อ๋อ อังสุมารินคือนางฟ้าเหรอ
อะไรทำนองนี้แหละ
ไม่น่าหนูคงสวยเหมือนนางฟ้านะ
ไม่รู้ ทำตัวให้มันดีหน่อย เข้าใจเปล่า
จ้ะ
สาธุ ไปได้
แล้วตอนนี้ยังทำไม่ดีเหรอจ๊ะ
ต้องดีกว่านี้อีก
ดีกว่านี้อีก
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ตามนี้
นี่คือเพียงพูดไม่เรียบร้อยเหรอคะ
นั่งไม่เรียบร้อย
นั่งยังไงคะให้เรียบร้อย
ทับเพียบ
พระเพียบผมไม่เคยนั่งอะค่ะ
อ่า เห็นไหม
โถหลวงตา
ฝึกไปฝึกไปฝึก
เขามีแต่นั่งเก้าอี้กัน เขาไม่ได้นั่งพระเพียบเหรอหลวงตา
ฝึกฝึกฝึก ถ้าเผื่อว่าจะต้องเข้าวัดเข้าวาต้องนั่งพระเพียบ
อ๋อ
เข้าใจป่ะ
ต้องเข้าวัดด้วยเหรอคะ
อ้าว คนจะดีมันก็ต้องเข้าวัดด้วยดิ ทำบุญทำกุศล ฟังธรรม ปฏิบัติธรรม
อ๋อ
เข้าใจยัง
อ๋อ
ขอให้ฉลาดด้วยแล้วกัน อังสุมาลินมันบื้อๆอย่างงี้ไม่ได้เรื่องเว้ย
เหรอคะ
เออ ให้มันไบรท์หน่อย เข้าใจเปล่า
อ๋อ
เหมือนแม่
ค่ะ
ง
เข้าใจกี่เปอร์เซ็นต์
ห้าสิบมั้ง
เออเออพอแล้วอ่ะตามนี้ไป
เดี๋ยวไปพัฒนาใหม่เนาะ
เออไปพัฒนาใหม่ขอให้มีสมองสติปัญญาแหลมคม
จ้า
โชคดีไป
จ้าหลวงตาจ้าจ้า
เออ โชคดี